ท่านครับเชียงใหม่เองครับต้องเรียนว่าเป็น เมืองต้นแบบของสงกรานต์นะครับแม้แต่ปีนี้ได้ข่าวว่าประเทศสิงคโปร์ก็จะมีการมาลอกเลียนแบบสงกรานต์ของเรานะครับแต่ผมว่าคงจะเทียบบ้านเราไม่ได้หรอกครับเพราะว่าต้นทุนทางสังคมต้นทุนของคนครับต่างกันเยอะมากนะครับเพราะว่าคนเชียงใหม่เองครับทุกท่านทราบดีครับว่าคนเชียงใหม่เองมีพื้นฐานของความ นุ่มนวลความสวยงามของวัฒนธรรมที่ผมว่า ยากครับที่จะหาคนทั้งโลกมาเทียบกับพวกเราได้นะครับเพราะฉะนั้นปีใหม่ครับก็จะเป็นเสน่ห์ที่มีความสวยสดงดงามที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านสื่อมวลชนครับปีนี้ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประมาณ 20 แห่งนะครับเราได้มีการจัดสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นถนนตั้งแต่ลำพูนมาถึงเชียงใหม่ครับถนนต้นยางนะครับปีนี้อปททั้ง 5 แห่งครับนัดหมายกันจัดนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เช่นกันนะครับก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ใช้เงินประมาณร่วม 2 ล้านบาทครับในพี่น้องอปทสายเหนือนะครับในส่วนของพี่น้องอปทสายใต้เช่นกันครับตั้งแต่อำเภอหางดงไปจนถึง อำเภอดอยเต่าเลยครับเราก็ใช้เงินช่วยเหลือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับก็ใช้เงินร่วมประมาณ2 ล้านบาทเช่นกันนะครับผมเองครับต้องการให้คนที่มาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งประทับใจแน่นอนในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วถ้าเกิดเข้ามาหลายๆครั้งอยากจะให้เขามีทางเลือกครับในการจะไปสื่อสารในการจะไปเที่ยวในจุดต่างๆที่เขายังไม่เคยไปเช่นกันนะครับก็อยากเรียนท่านสื่อมวลชนครับปีนี้ผมมั่นใจครับว่าปีใหม่ของเชียงใหม่ยังมีเสน่ห์แน่นอนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกๆจุดครับทุกๆจุดได้ ร่วมมือกันในการสร้างเรียกว่าวาระของสงกรานต์ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นอกเหนือจากที่มาร่วมทำร่วมกับของเทศบาลนครเชียงใหม่แล้ว เราเองครับยังร่วมทำกับอบทต่างๆอีกร่วมประมาณ 20 แห่งในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันนะครับ
ซึ่งในปีนี้เรามีนโยบายอยู่ 2 เรื่องสำคัญครับคือ 1 คือเรื่องของ วัฒนธรรมล้านนา กับ 2 เรื่องของความปลอดภัย ครับในส่วนของการแสดงครับแน่นอนครับว่าเราจะมีการแสดงที่ต้องบอกว่าจะพบจะเจอได้ที่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นโดยจะเป็นเรื่องของการประกวด แม่ยิงผีทิพย์กลางจ้อง การประกวดหมากสูงหมากเต็งนะครับเรื่องของการอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยพระฤาษีหิงนะครับมาแห่รอบเมืองให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสสรงน้ำเรื่องของการขนทรายเข้าวัด ผมเรื่องของการประเพณีดำหัว บุคคลสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนั้นแล้วครับในปีนี้เนี่ยเราอยากให้ท่านที่มาเยี่ยมเชียงใหม่เนี่ยอยู่กับเรานานๆนะครับอยู่กับเรามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในวันที่ 12 และวันที่ 15 ครับเราจะมีการแสดงแสงสีเสียงที่ตรงนี้ครับผมที่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ล้านนาเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์เชียงใหม่ให้ท่านฟังนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าสงกรานต์หลายจังหวัดจัดบางประเทศก็จัดด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเป็นสงกรานต์ล้านนาจะต้องเป็นจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น ในเรื่องของความปลอดภัยครับเราก็เป็นห่วงเรื่องนี้มากเพราะเราอยากให้ท่านมาเยี่ยมเราแล้วเนี่ยนอกจากสนุกนอกจากได้ซึมซับวัฒนธรรมแล้วเนี่ยก็ต้องปลอดภัยกลับกันไปกันด้วยนะครับเรามีการดูแลเรื่องของว่าเขตสำคัญเป็นต้นว่าเรื่องของประตูท่าแพเป็นต้นว่าของคูเมืองของอนุสาวรีย์กษัตริย์เราต้องขออนุญาตเป็นเขตที่ห้ามดื่มแล้วก็ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าไม่ว่าเรามองแล้วเนี่ยสถิติต่างๆพอเราคุมเรื่องนี้แล้วลดลงไปมากมายนอกจากนั้นครับเราก็พูดจากับร้านค้าที่อยู่รอบคูเมืองว่าให้มีการควบคุมเรื่องการแสดงกันเราอยากให้ท่านที่มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยเห็นคนสวยๆงามๆแต่งตัวสวยๆอย่างคนที่เป็นนางสาวเชียงใหม่นี้นะครับไม่อยากเห็นภาพที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าเราฐานะเจ้าภาพต้องช่วยกันด้วยซึ่งผมมั่นใจครับว่างานปีนี้เนี่ยจะออกมาน่ารักออกมาประทับใจทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับท่านที่ ยังไม่มีกำหนดการจะไปที่ไหนในช่วงสงกรานต์นะครับต้องฝากสื่อช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าขอเชิญเชียงใหม่ผมเองฐานะของนายกนครเชียงใหม่ร่วมกับทุกภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นท่าน ผู้อำนวยการผู้ช่วยผู้อำนวยการจากททท.นะครับจากคณะตำรวจจากทุกภาคส่วนครับรวมทั้งจากหสเนี่ยผมมั่นใจว่าเรารอต้อนรับอยู่ที่เชียงใหม่ครับผมขอบคุณมากครับ
งานเทศกาลสงกรานต์หรือประเพณีปี๋ใหม่เมืองของเชียงใหม่เรามีชื่อเสียงมานาน แล้วก็เป็นเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวในแต่ละปีนะมากกว่าที่อื่นเลยนะคะ จุดเป้าหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวในประเทศ รวมถึงต่างประเทศที่มาประเทศไทยเนี่ยเทศกาลหนึ่งคือช่วงสงกรานต์และจังหวัดเป็นเป้าหมายหลักสำคัญก็คือเชียงใหม่นะคะในภาพรวมของการท่องเที่ยวประเทศไทยในส่วนกลาง เราทำการประชาสัมพันธ์ในภาพรวมอยู่แล้วในจุดต่างๆของประเทศ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ของเราเป็น เป็นแหล่งนะคะเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญที่ประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศและทั่วโลกอยู่แล้วในโครงการเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ซึ่งจะมีการแถลงข่าวในกรุงเทพมหานครวันที่ 9 เมษายนนี้โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเดินทางไปเป็นผู้แถลงข่าวด้วยตัวเองซึ่งก็คาดหวังว่าในสื่อมวลชนในส่วนกลางแล้วก็ในต่างประเทศในวันนั้นจะมีการทำข่าวกันมากมายนะคะในส่วนของทรสมาเชียงใหม่เองเราได้รวบรวมข้อมูลเราตระหนักค่ะว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเรานั้นเป็นแหล่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดเป้าหมายสำคัญแต่เรามิได้หยุดนิ่งที่จะหยุดการประชาสัมพันธ์เลยนะคะมิหนำซ้ำตอนนี้ได้ทราบจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่าเรามี จุดท่องเที่ยวใช่ไหมคะมีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอีกหลายหลายหน่วยงานที่มีกิจกรรมต่างๆเราได้คิดมันฉันต้องการค่ะนโยบายเดียวกันเลยค่ะว่าท่านผู้บริการทรสมาเชียงใหม่ท่านมีนโยบายว่าเราจะกระจายการท่องเที่ยวไปยังองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นให้ทั่วจังหวัดเชียงใหม่เราจะไม่กระจุกตัวอยู่ในส่วนกลางในส่วนเทศบาลอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเรายินดีค่ะตอนนี้เราได้ข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆทั้งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยว 2-3 หน่วยงานแล้วในจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่กรุณาเหลือเกินจัดงานเทศกาลสงกรานต์ขึ้นมาให้เราขายนะคะ